วันนี้เราจะมาทดลองขับ sealion เจ็ด รุ่น All Wheel Drive กันนะครับ จะเป็นยังไงไปดูกันเลย
โอเคครับ ก็วันนี้เดี๋ยวเรามา test testdrive ตัว sealion เจ็ด นะครับ ช่วงล่างนะครับ ด้านหน้าเป็นอิสระปีกนกนะครับ แล้วก็ด้านหลังเป็นอ่า multi-link อ่าเดี๋ยวเรามาเริ่ม test กันนะครับ ก็คือตอนนี้รถสตาร์ทแล้ว เออ เมื่อกี้เดี๋ยวก่อนนะ เมื่อกี้ลืมนะครับ ในโชว์รูมมันกดไม่ได้เนาะ แต่ตอนนี้กดได้แล้ว เพราะว่ารถนี้เป็นรถ test จอหมุนได้นะครับ แล้วแต่คนชอบ อ่ะ คร่าวๆประมาณนี้นะครับ ไป เดินทางกันเลย อ่ะ แล้วก็ออก มีกล้องเปิดให้ทำงานอัตโนมัติแบบ dynamic นะครับ สังเกตเสียงที่อยู่ในห้องโดยสารนะครับ ก็จะค่อนข้างเงียบ เบรกหัวทิ่มเลย ขออนุญาตนะ พวงมาลัยขอแบบสปอร์ตนะครับ น้ำหนักการเบรกแบบสปอร์ต เราจะลองให้ดูว่า regen ไฟ แบบสูงจะเป็นยังไง อ่ะ regen ไฟแบบสูงนะครับ โอเค ไปลุย ก็ อาจจะเวียนหัวนิดหน่อย อันนี้คือไม่ได้เหยียบเบรก เพราะว่าเปิดไฟ regen สูงไว้ พวงมาลัยพอปรับเป็นโหมดสปอร์ตก็ ก็เบานะ <laughs> ไม่ได้ ไม่ได้หนักแต่อย่างใด นะครับ วิสัยทัศน์ดีครับ ก็ถ้าร้อนไปก็ สามนิ้ว เปิดแอร์ได้ ประมาณนี้ อันนี้ก็คือ test ให้ดูช่วงล่างนะครับ ว่ามันประมาณนี้ หลุมบ่อ ที่สัมผัสได้ประมาณนี้ แต่เสียงที่เข้ามาจากกระจกอะไรเงี้ย แทบไม่ได้ยินนะครับ ช่วงล่างก็แทบไม่ได้ยิน มีเสียงยางนิดนึงนะครับ ทีนี้เดี๋ยวมาลองโหมดการขับขี่แบบมืออื่นดูบ้างนะครับ ก็คือตรงนี้จะเป็นตัวโหมดนะฮะ มีโหมดสปอร์ต standard นะครับ แล้วก็หิมะ ซึ่งจะขึ้นบนจอตรงนี้นะครับ จอเนี่ย ตรงนี้ก็จะมีโหมดให้เลือกหลากหลายแบบ นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะลองใช้โหมดหิมะนะครับ มันจะเป็นคันนี้จะเป็นตัวขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ขี่ไป ลุย วืด ไปวน เลี้ยวง่าย ขับง่ายนะครับ ลูกระนาดด้านหน้า ไปแบบ สิบสาม สิบสี่ เออ ซับแรงสะเทือนดีมากครับ ข้างหน้าอีกอันหนึ่ง ยี่สิบ สิบห้า เออ ประมาณนี้ เงียบนะฮะ กริบเลย การเก็บเสียงกริบ เดี๋ยวเราวนออกนะฮะ ตัวรถก็ ไซซิ่งมันใหญ่นะครับ แต่ว่าการขับขี่โดยรวมเนี่ยขับง่าย ง่ายกว่าที่คิดนะครับ กระจกมองหลังก็ตัดแสงอัตโนมัตินะ คนนั่งหลังก็น่าจะนั่งสบายอยู่นะครับ ยังไม่ได้ไปลองเทสนั่งหลัง คนเดินมาปุ๊บ อ่า ก็มีแจ้งด้านหน้าด้วยนะครับ แจ้งเตือนด้านหน้า แต่อันนี้เขาน่าจะตั้งปิดเสียงไว้นะครับ ตะกี้คนเดินไม่เจอ แต่เจอรถอะ รถเจออยู่นะครับ รถเจออยู่ มอไซค์ไม่เจอ โอเค นะจ๊ะ ไม่เจอมอเตอร์ไซค์ ก็เดี๋ยวเราลอง speed กันบ้าง speed test speed test นะครับ อันนี้เราต้องรอไฟเขียวอีกรอบนึง Blind Spot ก็ทำงานตลอดนะครับ แต่ว่าการตั้งปิดเสียงนะครับ น่าจะมีการตั้งปิดเสียงไว้ อันนี้เป็นเบรกโฮนะครับ ผมก็ต้องเหยียบเบรกไว้สามอัน ไม่ อ๋อ ไม่ได้เปิด โอเค เบรกโฮไว้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะลองตัว Cruise Control กันนะครับ ที่ทางโล่งๆนะฮะ เดี๋ยวตอนขึ้นสะพานก่อน เดี๋ยวจะลอง Cruise Control นะครับ ขออนุญาตเขาแล้วกันนะครับ ปึ๊บ วืด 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 มี blind spot แจ้งเตือนขึ้นนะครับ Sizing ก็จะประมาณนี้เลยด้านหน้านะครับ วิสัยทัศน์การมองเห็น ความสูงของตัวรถอะไรต่างๆ ถ้าเราไม่ดูถนนปุ๊บมันก็จะแจ้งเตือนด้วยให้ดูถนนด้วยนะ ตัวนี้มันจะแจ้งเตือนบอกนะครับ อันนี้ระบบทั้งหมดที่เปิดนะครับก็จะมีตามนี้ ทางลาดชันเปิดไปด้วยนะ โอเค จับตาดูถนน ปุ๊บเดี๋ยวผมขอปรับโหมดเป็นแบบ อ่า standard ก่อนนะครับก็คือกดตรงนี้เหมือนเหมือนเดิมนะครับเป็น standard regen ไฟสามารถปรับตรงนี้ได้อ่าเป็น standard นะครับจากนี้เดี๋ยวผมจะลองใช้ตัว Cruise Control
ไอ ซี ซี เปิดใช้งาน
อ่าก็จะแบบนี้นะครับ ทีนี้ตัว Cruise Control เนี่ยตรงนี้จะเป็นลดความเร็วอันนี้เพิ่มความเร็วนะครับ เพิ่มความเร็ว ตามนี้นะครับก็ ถามว่านิ่งไหมก็นิ่งนะฮะ นี่เพิ่มเพดานนะครับ เพิ่มเพดานความเร็ว อ่าเขาก็จะเตือนให้คอยจับพวงมาลัยด้วยนะครับอันนี้คือพวงมาลัยจะล็อกนะครับ ล็อกไปตามเลน นะสังเกตว่าตรงจอเนี่ยจะมีสีฟ้าขึ้นนะครับก็คือ detect รถคันหน้า อ่า ให้ดูถนน อ่าดูดูดูถนนดูถนนดูถนน <laughs> ก็จะเลี้ยวไปตามโค้งได้เองด้วยนะครับอยากให้กล้องมาจับตรงนี้ให้ดูหน่อยนะครับ เห็นว่ามันจะเลี้ยวไปตามโค้งนะมีเส้นเส้นเลนถนนแล้วก็เส้นรถนะครับ ก็คืออันนี้ปล่อยทั้งคันเร่งแล้วก็ พวงมาลัยนะครับอ่าเขาก็จะเตือนให้จับพวงมาลัยด้วยนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ก็จับพวงมาลัยแบบสบายๆได้นะครับสำหรับคนที่จะใช้รถ อ่าเรียกว่า เวลาไปทำงานตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบกินขนมปังกินโจ๊กอะไรไปด้วยแล้วก็ขับรถไปด้วยนะครับซึ่งจริงๆก็ไม่ควรทำนั่นแหละ <laughs> แต่ว่ายามจำเป็นนะครับสมมุติว่าจำเป็นนะก็สามารถใช้โหมดแบบนี้ได้นะครับโอเคเดี๋ยวผมกลับ ไปขับแบบปกตินะครับวิธีกลับแบบขับปกติก็คือเหยียบเบรกนิดหนึ่งนะครับ
ไอซีซี ปิดใช้งาน
ไอ ซี ซี ปิดใช้งานแล้วนะครับ Intelligent Cruise Control ปิดใช้งานแล้วเราก็จะทำการ U-turn แล้วก็ ไปอีกทางหนึ่งนะครับ ตบซ้ายก่อนนะครับ พวกระบบแจ้งเตือนต่างๆก็จะทำงานอยู่ตลอดนะระหว่างนี้นะครับ แวบ ยูเทิร์นใต้สะพาน ครับ สังเกตว่าความสูงเนี่ยจะสูงกว่า ซี เอช อาร์ นะครับ เทียบเท่ากับ Fortuner เลยประมาณนั้นนะครับ ตัว sizing รถก็ใหญ่มากนะครับ เห็นในรูปอาจจะดูเล็กนะครับ แต่ว่าพอมาลองจับจริงนี่คือคันใหญ่ ใช้ได้เลยนะ เป็นรถ เอส ยู วี สไตล์คูเป้ ห้า ที่นั่งนะครับ แล้วก็ได้ช่วงล่างมาเป็น อ่า Double Wishbone ปีกนกคู่นะครับ ก็จะเกาะถนนเข้าโค้งดีขับสนุกนะครับ เก็บเสียงอาการเงียบด้วยนะครับ ระยะทางวิ่งก็ประมาณ ห้าร้อย ถึง หกร้อย กิโลเมตร เอ็น อี ดี ซี นะครับ วิ่งได้ไกลอยู่พอสมควร เราก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ ตรงนี้แยกวัดใจ ขออนุญาตนะครับ ไปครับ ก็ขนาด เกือบเกือบเท่า Tesla Model Y นะ รอแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค ตัว Cruise Control นะครับ สามารถจะกด Resume ได้นะครับ ก็คือดันขึ้น
เปิดใช้งานแม็กแล้ว
โอเค ก็ยังไม่มี ตัว ความเร็วเกิน หกสิบ แหม มันก็จะมี ตัวตรวจจับป้ายจำกัดความเร็วนะครับ อย่างถ้าเป็นเขตชุมชนเนี่ยก็จะมีป้ายบอกนะ ตัว Cruise Control ก็จะดีดกลับลงมาที่ความเร็วตามป้ายที่กำหนดนะครับ ตอนนี้มันวิ่งอยู่ที่ ห้าสิบหก ห้าสิบห้า อะไรประมาณนี้นะฮะ ซึ่งก็คือ รักษาความเร็วตามกฎหมายนะครับ นี่พอเกินปุ๊บก็จะแจ้งเตือนปุ๊บแล้วก็ดีดกลับลงมา จะเป็นอย่างนี้นะฮะ จะหน่วงหน่วงนิดนึง ถ้าไม่อยากให้เวียนหัวก็ ถ้าเราขับเองได้ก็ขับนะครับ
ปิดใช้งานเอ
โอเค โอเค
ซี ซี
อันนี้ปิดใช้งานแล้วนะครับ ก็ขอพักไว้แต่เพียงเท่านี้ของตัว Cruise Control นะครับ โอเค เดี๋ยวเราขับไปต่อนะฮะ ก็คือจะบอกว่าตัว ไอ ซี ซี เนี่ย Intelligent Cruise Control เขาใช้คำว่า Intelligent ก็คือมันจะมีการปรับความเร็วอัตโนมัติไปตามโค้งด้วย ไปตามรถคันหน้าด้วยนะครับ ให้ทำงานแบบอัจฉริยะนั่นเอง นะฮะ ฉะนั้นตรงนี้ก็คือไว้ใจได้นะครับ ระดับหนึ่งเลย นะฮะ แต่ก็ต้อง disclaim นะครับว่า ไม่ใช่ว่าเราจะปล่อยให้รถมาขับเองได้เลยนะ เราก็ต้องคอยมีสติในการขับขี่อยู่เหมือนกันนะครับ ตาก็ต้องดูถนนนะครับ ไม่งั้นมันจะ แจ้งเตือนเรานะครับ ถ้าหาวถ้าง่วง หรือว่าลอกแรกมองที่อื่นอย่างนี้ มันก็จะแจ้งเตือนนะครับ คือรถอัจฉริยะถึงขนาดนั้น ในค่าตัวล้านต้นๆนะครับ คันนี้ คันหน้า คันหน้ามีรถด้วยนะครับ ก็จะมีแจ้งเตือน มอเตอร์ไซค์ขึ้นนะครับ ขึ้นแล้ว นะครับ ข้างหน้าเจอมอเตอร์ไซค์หนึ่งคัน โอเค โอเค พอขับออกนอกเลนก็จะแจ้งเตือนเหมือนกันนะครับ เอ็ม จี ไม่ยอมให้แซง ซิลก็ไม่ยอมให้แซง เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ โอเค รอ Fortuner นะฮะ เดี๋ยวนี้เราก็จะเห็นว่ารถไฟฟ้ามีวิ่งเยอะขึ้นนะครับ ที่ชาร์จก็จะเพิ่มขึ้นตาม ในไม่ช้านะฮะ ผมคิดว่าถ้าช่วงเทศกาลนะถ้าเราบริหารจัดการดีๆ มันก็ปัญหาเรื่องที่ชาร์จน่าจะจัดการได้นะครับ ตามโชว์รูม BYD อะไรแบบนี้ก็ มี สถานีชาร์จให้บริการอยู่นะครับ ถ้าสมมุติว่าซื้อคันนี้ไปแล้วไม่รู้จะไปชาร์จที่ไหนก็ไปชาร์จที่ ศูนย์บริการ BYD ก็ได้นะครับ เพราะว่า เป็นตัว ดี ซี Fast Charge ด้วยนะครับ ค่าชาร์จก็ไม่แพง โอเค เดี๋ยวเราจะยูเทิร์นนะครับ แล้วก็เอารถไปคืนเขานะครับ ถือเป็นการจบการทดสอบนะครับ ก็ ถ้าสมมุติว่าเราจอดอย่างนี้นะครับ แนะนำนะครับ ปิดตัวออโต้โฮนะครับ เพราะว่า ถ้าเราออโต้โฮไว้เนี่ย รถมันจะเริ่มจากเบรก นะครับ มันจะไม่มีจังหวะไหล แล้วมันจะอันตรายก็คือมันจะ แน่นอนว่ามันสามารถเร่งแซงไปได้อยู่แหละ แต่ก็ถ้าเพื่อความปลอดภัยก็ปิดไว้ ต่อไป คืนพวงมาลัยเองครับ ไป วันนี้ test มากไม่ได้ครับ เพราะว่า รถค่อนข้างเยอะนะครับ จังหวัดเชียงใหม่ หลายคนก็มาเที่ยว นี่นี่นี่มาอีกแล้ว ออกมาไม่ดูอีกแล้ว โอเค เดี๋ยวเราเข้า จอด ไหนวะ โอเค ตีวงเลี้ยวนิดนึงนะครับ ถ้าเราหักพวงมาลัยเยอะเนี่ย ตัวกล้องก็จะติดขึ้นมาด้วยนะครับ อ่า เราเข้าเกียร์ถอย ดันขึ้นไป ตรงนี้นะครับ กล้องก็ทำงานมีเส้นไกด์แดนให้ เข้าจอดง่ายๆเลยครับ ตรงนี้ ดูมุมนี้ก็ได้นะครับ ไกด์ให้นะฮะ โอ้โห โอเค ตรงแล้วเนี่ย ตรงปั๊บก็ถอยปุ๊บ จอดแบบง่ายๆ โอเค นะครับ โอเค เดินหน้านิดนึง รถสูง กด P เพื่อจอด นะครับ อันนี้คือจอดแล้ว parking นะครับ ถ้าจะดับรถก็กดตรงนี้ แบบนี้นะครับ จบแล้ว ขอบคุณครับ